สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe ค่ะ วันนี้เรามาหาเห็ดซุปปิโลนะคะทุกคน หลังจากเลิกงาน นู่น <laughs> หลังจากเลิกงาน อยากได้เห็ดไป หลังจากเลิกงานแล้วก็เข้าป่านะคะทุกคน เข้าป่าเข้าป่า เจอไหมคะ นี่ไงคะ เจอหนึ่งดอก นี่ทุกคนสวยมาก เจอสองดอก ดูสิครับ หาเห็ด เห็ดเหลืองเลยเนี่ย นี่ไงทุกคน มันมันมีไม่ มันมีไม่เยอะนะทุกคน ไป ได้ทีละดอกแบบนี้บ่ตรงนี้ หรือว่าคนหาเนาะ หรือว่าคนมาหาหมดแล้วทุกคน ฮะ ทำไมมันไม่มี ว่า no have
Yeah, easy for find.
ฮะ
Where we look last time was it more that way?
อืม I go that okay ถ้ามันมีนะมันจะเป็น กลุ่มเลยนะทุกคน หนาวก็หนาวด้วย หนาวมากเลยดูป่า ดูป่าดูป่า ป่าป่าป่า ดูป่าเด้อทุกคน หนาวขนาด อืม โอ้โอ้ อืมไม่มีเลย ฮะ ทำไมโนแฮ เนี่ยขึ้นมา
More inside left.
โอ้ มาดูที่เก่าทุกคนที่เจอวันนั้น เว้ย มืด ตอนนี้ออกงานไวสี่โมงเลิกงานไป ก็เลยอยากได้เห็ดทุกคน ไม่เห็นมันจะมีเลย คนเดินเยอะๆตรงนี้ ดูตะวัน ตอนนี้สี่โมงแล้วทุกคน เราเลิกงานไว โอ้ยตาย พอมาหาจริงๆก็ไม่มี เห็ด เห็ดที่เราไม่อยากได้มันก็เยอะ Maybe go that way. ฮะ ไม่มีอ่ะ ดูสิป่ามันน่ามี มันน่ามีมากเลยนะ แอบล่ะ
Find some one one.
เออ Why they only one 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 Look look look. Maybe someone ครับ
Find it you
One เหรอ
Here have five six.
โอ้ เออเออ I take it. โอ้ยสวยสวย นี่สวย นี่ทุกคนเนี่ย Mushroom good นะเนี่ย beautiful เดี๋ยว มีพวกไหมเนี่ย น่าจะมีพวก อืม เห็ดอะไรมารู้นี่เยอะแยะเลย เนี่ยเนี่ย เห็ดที่อยากได้กับไม่มี โอ้ยมีเป็นแพอยู่นะแม่ ตาก็จะ อืมทุกคนดูป่าเลย ตรงนั้นขึ้นไปก็เป็นเขา เป็นภูเขา มีคนเดินนะตรงนี้ Where go that way that เอาไป โอ้ย ดีว่ะ เออ ดู ดูทุกคนเห็ดใหญ่มาก ขึ้นมาตรงเขาเนี่ยไม่มี เดี๋ยวไปใกล้ๆถนนดีกว่า ไป ดูสิ มันเป็นเขา โกเนียโรด
Yeah, I think you have to go near road.
เนี่ยเห็ด
Over here.
โอ้ยจะได้ไหมเนี่ย สักครึ่งถัง ขอสักครึ่งถังเด้อเจ้าป่า ป่าใกล้บ้านนะทุกคนเนี่ย ป่าข้างๆบ้าน โอ้โอ้ไม่เคยมาเดินเราเพิ่งมา เพิ่งมาเดินครั้งแรก เอ้ยครั้งที่สอง วันนั้นเข้ามาเดินหน่อยหนึ่งเจอ นึกว่ามันจะเยอะ มันก็ไม่เยอะ โอ้ย เงือดไหล Not get nothing Not get nothing ดูสิ ป่าน่ามีน่ามีทุกคน ดูสิ ดูสิเนี่ย โอ้ย อืม เจอบ้านคน จะเจอบ้านคนอยู่แล้ว เจอแล้วทุกคน เจอนี่โอ้นี่ทุกคน ดอกใหญ่แล้วนี่ นี่ แบบนี้ เข้าไปลึกมันไม่มี ต้อง นี่ทุกคนดอกมันสวยๆนะถ้ามันเยอะอะ ดอกสวยงามมากขายาว นี่ ดูสิ โอ้ เนี่ยโอ้ดาลิโอ้นี่นี่นี่ โอ้มันเหี่ยวนี่โอ้เป็น เยอะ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 
Okay, this is oh,
อืมโอ้โห เด็ด โอ้ ดูสิทุกคนเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่เจอ เจอหนึ่ง <laughs> เจอเห็ด คนเดินออกกำลังกายทุกคนเราเจอเห็ดแล้ว นี่โอ้เยอะเยอะเยอะ โหนี่ทุกคน นี่เดินเข้าไปลึกเกิน มันไม่เจอ นี่ นั่น เก็บกันนะทุกคน เนี่ยดอกยาวๆเลยเด้ โอ้ยสวยสวย มีแต่ดอกสวยๆดูดูดอกนะ โอ้ ไปซะลึกเสีย เข้าไปลึกเกิน มันอยู่ข้างทาง ทุกคนมันอยู่ข้างทาง นี่ไม่ โอเค เก็บไปกินขนาดนี้โอเค โอ้ยสวยดอกสวย ขายาวยาว ขายาวมาก ดู นี่ขาดูดิ โอ้ยสวย กำลังสวย ยังไม่แก่มาก อืม เพิ่งเจอเพิ่งเจอ เดินตั้งไกล นี่นี่นี่ นี่ทุกคนดูสิ ดูสิดูสิ เจอแล้ว ได้พอกินก็โอเค ดูเห็ด <laughs> โอ้โห ดอกยาวดู ดูดอก มันใส่โดนแดดแน่เลยนะ มีอีกไหมมีอีกไหม โอ้มีมีมี โอ้โห กว่าจะเจอ โอ้นี่อีกนี่อีกทุกคน นี่สวย เออ เออสวย โอ้สุดยอด เกือบจะเดินผ่าน นี่ โอ้โห มีอีกไหมมีอีกไหมนี่ดอก ได้กลุ่มหนึ่งทุกคนดูดิ โอ้ not bad นี่ เห็นไหมทุกคนเลยเราได้เยอะนะโอเคนะคะทุกคน นี่เกือบพอกินแล้วตอนเย็นนี่ นี่ สวย ดอกสวยอ่ะ เฮ้ย ได้ขนาดนี้แล้วนะโอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย